ข้าวเกรียบปากหม้อขายไงครับป้าสาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าสาวจำได้เหรอ
จำได
จ้ริงเหรอ
แหมจำไม่ได้ได้ยังไงอะจำ
เอาป้า
ได้ยินเสียงก็จำได้แล้ว
กะมาแอบถ่ายป้าสาวหน่อยป้าสาวจำได้
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย่ถ่ายไปลง
นี ป้าสาว
ถ่ายไปลงให้หน่อย
ข้าวเกรียบปากหม้อวันก่อนประธานหอ
ประธานหอการค้า
ให้ค่าไปผ่าตัด
ใช่
เข่า 14,000 บาทตอนนี้ป้าสาวหายดีแล้ว ป้าสาวมาขายนานแล้วยัง
มาขายได้4-5 วันแล้วค่ะ
ฮะเพิ่งขาย 4-5 วัน
ยังไม่หายดีเลยยังต้องใช้สามขาอยู่เลย
ยังไม่หายดี ใช้สามขาอยู่นี่
ช่วยอุดหนุนหน่อยแล้วเพราะว่า
วันนี้เลยมาทำรีวิวให้
ลำบากก็เลยต้องออกมาขาย ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าสาวมาขายกี่โมงถึงกี่โมง
มาขาย3 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
3 โมงถึง3 ทุ่ม
ค่ะ
ขายอะไรบ้าง
มีข้าวเกรียบปากหม้อกะทิสดแล้วก็สาคูไส้หมูค่ะ สองอย่างค่ะ
สองอย่างเอง
กล่องละ20เองค่ะ
กล่องละ 20แต่ของเขาอร่อยจริง
ใช้กะทิสดแทนน้ำมันค่ะ
กะทิสดเลยเหรอไหนขอดูกะทิหน่อยแล้วว่าสดจริงเปล่า
ค่ะ นี่ค่ะ
นู่น
นี่ค่ะกะทิสดค่ะ
สดจริงๆ โอ้
อร่อยค่ะ
ไหนทำโชว์หน่อยทำโชว์หน่อย
ได้ค่ะ
ใช้กล้องซูมตรงนี้หน่อยโอ้น้ำต้องเดือดขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้น้ำต้องเดือดถ้าไม่เดือดแป้งมันจะไม่ขึ้นค่ะ ต้องรีบทำเพราะว่ามันจะเปลืองแก๊สนิดนึง
เปลืองแก๊ส
หยุดไปหลายวันไม่มีเงินค่ะหยุดไป3 เดือนมาอุดหนุนหน่อยนะคะ
หยุดไปตั้ง3 เดือนป้าสาวไม่มีรายได้เลยมาอุดหนุนเร็ว
รับรองอร่อยค่ะ
แน่นอน หน้าตาน่ากิน เอาให้2 กล่อง
ค่ะ
กล่อง20เอง
สาคูด้วยนะคะผสมกัน
สาคูด้วยเลยผสมเลย เมื่อกี้นะขับรถผ่านแล้วละไม่มีที่จอดหมุนมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> แต่เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จำเป็นต้องออกแล้วค่ะยังเจ็บอยู่แต่ก็ ต้องออกมาทำมาหากินเพราะอยู่ตัวคนเดียว
ใช่
น่ากินนะคะ
น่ากิน
มาอุดหนุนได้นะคะ
ป้าสาวมีวันหยุดไหม
วันหยุดก็ถ้าว่าไปงานเขาถึงจะหยุดค่ะแต่ว่าปกติก็ขายอยู่ทุกวันค่ะ
อ๋อ ขายอยู่ทุกวันเลย
ค่ะ ไม่เอาตังค์ได้ไหมอะขอเลี้ยง
ไม่ได้
ขอเลี้ยง วันนั้นไปช่วยที่โรงพยาบาลแล้ววันนี้ขอเลี้ยง ต้องอุดหนุน
ต้องอุดหนุนไม่ได้ของซื้อของขาย จะได้ขายดีๆไง เอาไปเป็นเงินขวัญถุงก็ยังดี
ขายอยู่แต่ต้องออกมาขายแล้ว เพราะว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครหาเลี้ยง
โอเค ให้500 บาทไม่ต้องทอนป้าสาว
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ฝากอะไรถึงประธานแต้วหน่อยเร็วประธาน
บอกว่าขอบคุณมากเลยค่ะ
หอการค้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
แต้ว
ประธานหอการค้าจังหวัดชุมพรนะคะขอบคุณที่ให้การช่วยเหลือนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับประธานแต้วให้ค่าผ่าตัดหัวเขาเนื่องจากว่าป้าสาวไม่มีเงินไปผ่าตัด มูลค่า 14,000 บาทวันนั้นแอดมินก็ให้ไป ผมให้ไปช่วยไปเท่าไหร่นะวันนั้น
1,000 บาทค่ะ
1,000 บาท
บุญคุณครั้งนี้นะคะจะขอจดจำไว้
วันนี้ ให้ไป
ขอบคุณค่ะ
500 บาทแล้วก็มารีวิวให้ป้าสาวด้วยแล้วก็อยากให้ FC ทั้งหมดนะทุกคนมาช่วยป้าสาวเพราะป้าสาวหยุดไป3 เดือนไม่มีรายได้นะครับแต่ของป้าสาวแอดมินการันตีว่ารับรองว่าอร่อยแน่เพราะว่าทำมาจากกะทิสด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของการสร้างภาพจะได้ให้ทุกคนได้เห็นว่า สังคมเรายังมีคนที่ว่าอยู่ด้วยความยากลำบากอีกเป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นภาพที่สะท้อนออกมาเป็นภาพดีๆนะเป็นเรื่องราวดีๆอยากให้สังคมมีภาพแบบนี้ออกไปเยอะๆบ้านเมืองก็จะได้อยู่อย่างสงบสุขสำหรับวันนี้บ๊ายบายป้าสาวบ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ